สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องพิมพระบ้านราคาถูกนะคะ วันนี้จะเป็น EP ที่ 26 แล้วนะคะ เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น EP และหมายเลขนะคะ เวลาปิดให้ปิดเป็น EP และหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะ ทางเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่ถ้าโอนมีส่วนลดให้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมองค์ที่ 1 ก่อนเลยนะคะ ให้ดูเนื้อชัดๆเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ข้างหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ หมายเลขที่ 1 นะคะ 950 บาทจ้า ต่อมานะคะ องค์ที่ 2 นะคะ ข้างหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ หมายเลขที่ 2 นะคะ 750 บาทจ้า ต่อมาองค์ที่ 3 นะคะ ด้านข้างนะคะ ข้างหลังค่ะ อีกข้างนะคะ หมายเลขที่3นะคะ750 บาทจ้า ชอบค่อยปิดนะคะ ถ้าไม่ชอบผ่านก่อนได้จ้า ไม่ปิดเล่นนะคะ ต่อมาองค์ที่4ค่ะ ข้างหลังนะคะ ฐานค่ะ หมายเลขที่4นะคะ750 บาทจ้า ต่อมาองค์ที่5นะคะ ข้างหลังค่ะ หมายเลขที่5นะคะ650 บาทจ้า ต่อมาองค์ที่6นะคะ ข้างหลังค่ะ ฐานนะคะ หมายเลขที่6ค่ะ650 บาทนะคะ ต่อมาหมายเลขที่7ค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขที่7นะคะ650 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่8นะคะ ด้านข้างนะคะ ข้างหลังค่ะ อีกข้างนะคะ หมายเลขที่8นะคะ650 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่9นะคะ ด้านข้างนะคะ ข้างหลังค่ะ อีกข้างนะคะ หมายเลขที่9นะคะ650 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่10นะคะ ข้างหลังค่ะ ฐานนะคะ หมายเลขที่10นะคะ650บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่11นะคะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่11นะคะ650บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่12นะคะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่12นะคะ650บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่13นะคะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่13นะคะ550บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่14นะคะ ด้านข้างนะคะ ข้างหลังค่ะ อีกข้างนะคะ หมายเลขที่ 14 นะคะ 550 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่ 15 นะคะ ชอบค่อยปิดนะคะ ถ้าไม่ชอบผ่านก่อนได้นะคะ ไม่ปิดเล่นนะคะ ข้างหลังค่ะ หมายเลขที่ 15 นะคะ 550 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่ 16 นะคะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่ 16 นะคะ 550 บาทจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทางเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่ถ้าโอนมีส่วนลดให้นิดหน่อยนะคะ สอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมผ่านไลน์แอดนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ